หนังสือเสียงชุดนวนิยายผจญภัยลี้ลับในป่าดงพงพีเมืองไทย ล่องไพร น้อยอินทนนท์ประพันธ์ ลุงทีอ่าน ตอนอวสานของไอ้เก ข้าพเจ้าได้ยินเสียงถอนใจยาวมาจากร้อยเอกเรืองขณะที่เขาเอ่ยขึ้นว่า เฮ้ย คุณคิดอย่างไรบ้างคุณศักดิ์เป็นสาวกะเหรี่ยงจริงหรือนางไม้อย่างที่ตะเกิลว่าข้าพเจ้าหัวเราะด้วยเสียงแปลงและปลาจนเกือบฟังไม่เป็นเสียงของตนเอง อะไรกันสมัยวิทยาศาสตร์อย่างนี้คุณนี่ยังเชื่ออยู่อีกหรือถึงเรื่องราวเหล่านั้นมันบอกไม่ถูกจริงๆเห็นผู้หญิงคนนี้แล้วอดคิดไปถึงพระธุดงค์องค์นั้นอีกไม่ได้คิดถึงท่านขึ้นมาทีไรใจเป็นต้องสั่นทีนั้นคำทำนายของท่านดูจะเป็นจริงไปเสียทุกอย่างเหลืออยู่ที่แต่แต่ความตาย ข้าพเจ้าเอื้อมมือไปจับไหล่เขาสั่นเบาๆ ผมเข้าใจความรู้สึกของคุณดีเหตุร้ายต่างๆที่เราผ่านกันมาเกือบเป็นสิ่งเหลือวิสัยที่จะทิ้งคนเราให้อยู่ในสภาพปกติต่อไปได้ผมเองก็อยู่ในฐานะและสภาพที่ไม่ต่างอะไรไปจากคุณแต่เวลานี้มีทางอื่นสำหรับให้เราเลือกไหมล่ะนอกจากปฏิเสธการท้าทายของไอ้เกและทำลายคำมั่นสัญญาที่คุณให้ไว้แก่คุณชาตรีแล้วก็ยกขบวนกันกลับไปในฐานะผู้แพ้เอางั้นหรือ ร้อยเอกเรืองกัดฟันเสียงของเขาก็สั่นขณะที่พูดไม่มีเสียละร้อยเอกเรืองยืดอกตรงขึ้นมาอีกด้วยความมานะแล้วก็พูดต่อไปว่าผมขอโทษด้วยที่ทำให้คุณเสียกำลังใจไปเพราะไอ้ความคิดเหลวๆไหลๆของผมในขณะที่กำลังหน้าสิ่วหน้าขวัญ ไม่เป็นไรครับวันนี้อีกวันเดียวผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเรียบร้อยคอยฟังเสียงปืนผมอย่างวันก่อนถ้าห่างเกินไปไม่ได้ยินตกเย็นตาเกิ้ลก็ตามไปทันผมเองพยายามทิ้งระยะติดตามผมให้ห่างเข้าไว้เพราะอะไรก็ไม่ทราบเตือนบอกผมว่าวันนี้แหละเป็นได้การ เมื่อกำชับกำชากันเป็นอันดีแล้วข้าพเจ้าก็เร่งออกเดินโดยด่วนจากละม้อป่าที่มันนอนเฝ้าดูเราเมื่อคืน รอยเท้าไอ้เกพาข้าพเจ้าข้ามเนินเขาลงไปสู่ป่าอ้อ ซึ่งมันหายเข้าไปเมื่อเย็นวาน ซึ่งจะรู้ว่าจะเป็นการเสี่ยงภัยและเต็มไปด้วยอันตรายเพียงใด ข้าพเจ้าก็ติดแจเข้าไปในป่านั้นอย่างไม่ลดละ สายตาสอดส่ายดูทุกดงอ้อข้างหน้าและสองฟากทางด้วยความระมัดระวัง จนแน่ใจว่าแม้กระทั่งนกสักตัวก็ไม่สามารถจะรอดสายตาไปได้จึงจะย่างต่อไป แต่ไอ้เกไม่ได้หยุดอยู่ในป่านั้น มันเดินตะลุยจนพ้นป่าอ้อไปอย่างไม่แยแสหรือสนใจต่ออะไรทั้งสิ้นข้ามหนองที่แห้งและพื้นดินที่ยังเปียกเข้าป่าทึบถัดไปแล้วก็วกขึ้นสู่ไหล่เขาซึ่งค่อนข้างชันตามทางด่านเก่าที่แคบและขรุขระ ประมาณชั่วโมงเศษเศษต่อมามันก็พาข้าพเจ้าลงสู่หุบเขาลึกและทึบไปด้วยพุ่มหนามหันเถาวัลย์และเล็บเหยี่ยวซึ่งยากแก่การติดตามอย่างยิ่งถึงกระนั้นข้าพเจ้าก็คงพยายามติดตามรอยต่อไปไม่ย่อท้อจนกระทั่งมันหายไปในระหว่างรอยเท้าช้างโขลงหนึ่งซึ่งย่ำป่าตอนนั้นแหลกไปทั้งป่าข้าพเจ้าหยุดพิจารณาอยู่นานพยายามจะแยกรอยเท้าของมันออกจากรอยเท้าที่สับสนแต่ไม่เป็นผลจวนเจียนจะสิ้นความพยายามอยู่แล้วก็พอดีลมเกิดกลิ่นสาบซึ่งจำได้ไม่ผิดตั้งแต่เมื่อคืนลอยมาสัมผัสจมูกบอกไม่ถูกว่ามาจากทางไหนข้าพเจ้าหยิบฝุ่นโปรยทดลองดูทิศที่ลมพัดมาแล้วก็อดเฉลียวใจไม่ได้ว่าจะด้วยความชะล่าใจหรือมุ่งแต่สังเกตรอยไอ้เกเกินไปก็ตามข้าพเจ้าได้เดินเลยพุ่มหนามหันแห่งหนึ่งซึ่งแน่นทึบพอจะกำบังช้างได้ทั้งตัวไปโดยไม่ได้สนใจทันทีที่ได้คิดข้าพเจ้าก็หันกลับทันทีเกือบจะเป็นจังหวะเดียวกันกับที่เสียงฟืดดังสนั่นขึ้นเถาวัลย์ที่พันอยู่เหนือยอดหนามหันพุ่มนั้นไหวยวบศีรษะอันมหึมาโผล่ออกมาความเคลื่อนไหวของข้าพเจ้าซึ่งเตรียมอยู่เสมออาจจะรวดเร็วอยู่แล้วแต่เหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นต่อมายังเร็วกว่าข้าพเจ้ารู้สึกเหมือนว่าหุบทั้งหุบจะก้องสะท้อนไปด้วยเสียงฟ้าร้องและเขาทั้งลูกจะทลายลงมาเมื่อป่าหน้าพุ่มหนามหันพุ่มนั้นราบเป็นทางมาขณะที่เจ้าสัตว์ร้ายพุ่งเข้าใส่ ในระยะเพียงสามสิบหลาเช่นนั้นร่างดำทะมึนของสัตว์ใหญ่ไม่ต่างอะไรกับช้างขนาดย่อมเขาทั้งคู่ทู่และสั้นไม่ต่างอะไรกับโคนตาลที่ตัดไปเสียบไว้แต่สายตาของข้าพเจ้าไม่มีโอกาสจะทันสังเกตอะไรอีกต่อไปนอกจากหน้าผากที่เหลืองอยู่ระหว่างโคนเขาคู่นั้นความกระทันหันเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เปิดโอกาสให้ข้าพเจ้าแสวงหาที่กำบังซึ่งไม่มีสักอย่างเดียวนอกจากเถาวัลย์และไม้อ่อนขนาดข้อมือหรือกระโดดหลบออกนอกด่านซึ่งไม่มีช่องว่าง นอกจากพุ่มเล็บเหยี่ยวที่ขนาบอยู่สองฟากทางอย่างเดียวที่จะเลือกได้ก็เพียงยืนจังก้าอยู่ต่อหน้ามฤตยูกำลังควบเข้าใส่ภายในเสี้ยวของอึดใจนั้นสมองอันเลือนรางของข้าพเจ้าก็อดคิดไม่ได้นี่หรือไอ้เกที่ไม่มีใครจะฆ่าตายนี่หรือคือสัตว์ร้ายที่ชาวบ้านป่าทั้งหลายกลัวจนตัวสั่นเมื่อได้ยินเสียงมันนี่หรือคือพลานกระเรียงหนุ่มคนนั้นหรือคู่นั้นกลับชาติมาเกิดอย่างพระธุดงค์ว่าข้าพเจ้าแหงนหน้าหัวเราะขึ้นอย่างปราศจากเหตุผลหัวเราะเหมือนคนใกล้วิกลจริตเพราะความกลัวเข้าจับหัวใจเสียจนไม่รู้ว่าความกลัวคืออะไรอีกต่อไปข้าพเจ้ารู้สึกอย่างคนที่อยู่ต่อหน้าความตายและพึงรู้สึกว่ามรณะมีความหมายอะไรถ้าเราเผชิญกับมันด้วยจิตใจอันสงบ ภายใต้เสี้ยวของอึดใจนั้นข้าพเจ้าจำไม่ได้ว่าผ่านความตายไปกี่ครั้งและลงนรกมากี่ขุมจำได้แต่ว่ามือที่กุมปืนอยู่ชุ่มไปด้วยเหงื่อและเมื่อเวลาถึงเข้าจริงการประทับเล็งและเหนี่ยวไกยิงเป็นไปอย่างไรก็เหลือวิสัยที่จะกำหนดจดจำอีกเหมือนกันแว่วแต่เสียงฟืดฟาดของมันขณะที่พุ่งใกล้เข้ามาได้ยินแต่เสียงป่าและต้นไม้หักราบก้องไปทั้งหุบเขาภายในระยะสิบสี่ก้าวเท่านั้นริกบี้จุดสี่เจ็ดศูนย์ในมือของข้าพเจ้าก็แผดสนั่นออกไปทั้งสองลำกล้องติดติดกันในพริบตานั้นข้าพเจ้าคิดว่าภูเขาทั้งลูกที่กำลังกลิ้งเข้าใส่หยุดชะงักสั่นสะท้านไปทั้งตัวเหมือนปลาดุกถูกทุบหัวทำท่าจะทรุดหวบลงแต่ก็พยายามทรงตัวไว้ได้ ข้าพเจ้าหักปืนสลัดปลอกกระสุนเปลี่ยนลูกใหม่โดยเร็วก่อนที่จะวิ่งเข้าไปซ้ำอย่างที่เคยกระทำมาขณะนั้นเองไอ้เกก็เบนหน้าหนีวิ่งเยาเยาเข้าพุ่มไม้ข้างทางไป ในที่สุดไอ้เกก็มิใช่จะกลัวตายน้อยไปกว่าข้าพเจ้าเหมือนกันความสำนึกนั้นจี้จุดหัวใจข้าพเจ้าอย่างดุเดือดกลิ่นดินปืนและคาวเลือดที่สาดกระเซ็นไปทั้งป่าทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกไม่ต่างอะไรกับคนบ้าปลาดเข้าไปที่ชายป่าตรงนั้นครั้นแล้วสัญชาตญาณที่เคยช่วยชีวิตให้รอดมานับครั้งไม่ถ้วนก็เตือนบอกว่าอันตรายกำลังคอยอยู่ใกล้ๆข้าพเจ้านึกขึ้นได้ถึงเรื่องพรานฝรั่งสองคนพ่อเฒ่าหัวหน้าบ้านห้วยเสือโฮกเล่าให้ฟังข้าพเจ้านึกขึ้นได้ถึงความเชื่อของคนทั่วๆไปไอ้เกมีสองตัวก็หันกลับทันที คุณพระช่วยนี่ข้าพเจ้าฝันไปหรืออย่างไรไอ้เกตัวใหม่กำลังยืนอยู่ที่นั่นคนละฟากทางด่านในระยะไม่เกินห้าก้าวอะไรทำให้ข้าพเจ้า ไม่ได้ยินเสียงของมันเลยจนเข้ามาอยู่ในระยะซึ่งไม่สามารถจะแก้ไขเสียแล้วอะไรทำให้ข้าพเจ้าได้คิดช้าไปว่า ไอ้เกมิใช่กระทิงธรรมดามิใช่ตัวเดียวและไม่มีใครจะทำอันตรายมันได้ในตาอันแดงก่ำของมันบอกดีเสียยิ่งกว่าสิ่งใดว่าข้าพเจ้ากำลังจะตายลักษณะทุกอย่างของมันยืนยันแน่เสียยิ่งกว่าคำบอกเล่าใดๆว่านี่คือไอ้เกแต่มันไม่ใช่ไอ้เกเขาที่แหลมเหมือนปลายเข็มของมันแยกไอ้เกตัวนี้ไว้จากไอ้เกตัวนั้นแต่ถึงจะเป็นไอ้เกตัวไหนข้าพเจ้าก็ไม่สามารถจะรอดพ้นความตายไปได้ข้าพเจ้าจ้องดูในตาอันห่อเลือดของมันเหมือนถูกมนต์สะกดทำนองเดียวกันกับนักโทษที่ไม่ยอมผูกตาจ้องหน้าเพชฌฆาตของเขาก่อนจะถูกฆ่าตายพร้อมๆกับเสียงฟืดเหมือนไอ้น้ำรถไฟขณะจะออกเองเจ้าสัตว์ร้ายก็พุ่งเข้าใส่หูข้าพเจ้าแว่วได้ยินเสียงปืนคู่มือซึ่งไม่รู้ว่าขึ้นไปอยู่บนบ่าตั้งแต่เมื่อไหร่เหมือนดังมาแต่ไกลสองครั้งครั้นแล้วก็รู้สึกว่าร่างถูกช้อนกระเด็นขึ้นไปในอากาศและตกลงเหนือพุ่มไม้หนาแห่งหนึ่งข้าพเจ้ายังคงหลับตานิ่งนอนรอความตายอยู่เช่นนั้นคิดและหวังอยู่ทุกวินาทีว่ามันคงจะมาถึงเร็วเพื่อความทุกข์ทรมานจะได้หมดไปแต่อึดใจหนึ่งเต็มๆก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหูแว่วได้ยินเสียงป่าแตกครืนไปทางเชิงเขาเสียงดินและก้อนหินร่วงกลาวลงมาอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็เงียบสงัด ข้าพเจ้าลืมตาขึ้นอีกครั้งหนึ่งด้วยความประหลาดใจที่ยังแลเห็นแสงแดดฉายกลาดอยู่ตามยอดไม้เบื้องบนและท้องฟ้าสีครามก็ยังไม่ไปไหนด้วยเหตุหนึ่งประการใดก็ตามข้าพเจ้ายังไม่ตายข้าพเจ้ายังมีชีวิตอยู่เพื่อที่จะได้ดูโลกอันสวยสดงดงามนี้ต่อไปข้าพเจ้าพยายามลุกขึ้นนั่งเอามือลูบดูสีข้างซ้ายซึ่งซึ่งถูกเขาไอ้เกเฉียวรู้สึกว่ามือเหนียวเหนอะก้มลงดูก็เห็นเปลอะไปด้วยเลือดข้นๆเสื้อตรงนั้นฉีกขาดเป็นแผลใหญ่แต่กระดูกชายโครงสองซี่เท่านั้นที่หักไปร่างกายอวัยวะอื่นๆยังคงอยู่บริบูรณ์ เมื่อลุกขึ้นยืนก็ปรากฏว่านอกจากจะขัดนิดๆแล้วยังพอไปได้สัมมหาอะไรกับบาดแผลเพียงเท่านั้นในการแลกการอยู่กับความตายความลิงโลดทำให้ข้าพเจ้าไม่เอาใจใส่ต่อบาดเจ็บที่ได้รับเลยเปลี่ยนกระสุนใหม่แล้วก็ออกเดินตามสองไอ้เกต่อไปอีกอย่างเร่งรีบ รอยเลือดที่สาดกระเซ็นอยู่ตามทางทำให้สะดวกแก่การติดตามยิ่งเสียกว่าการแกะรอยฉะนั้นภายในครึ่งชั่วโมงต่อมาข้าพเจ้าก็แทบร้องออกมาด้วยความตื่นเต้นเมื่อแลเห็นรอยนอนของมันบนด่านเหนือไหล่เขา นองไปด้วยเลือดมันยิ่งเพิ่มความแน่ใจว่าไม่ไอ้เกตัวใดตัวหนึ่งจะไปได้ไม่นานนักจากเลือดกองใหญ่ไปอีกไม่กี่เส้นข้าพเจ้าเห็นรอยนอนอีกแห่งหนึ่งจึงก้มลงพิจารณาดูก็พอหูแว่วได้ยินเสียงนั้นมันเป็นเสียงฟ้าร้องมาแต่ไกลระคนปนกับเสียงเหมือนแผ่นดินไหวและเสียงป่าไม้หักสะบั้นข้าพเจ้าออกวิ่งเยาเยาไปทางทิศที่เสียงที่ดังมาโดยเร็วมิได้เอาใจใส่ต่อโลหิตที่ไหลออกจากบาดแผลที่ชายโครงสองสามนาทีต่อมาขณะที่ชายเนินแห่งหนึ่งข้าพเจ้าต้องยืนตะลึงอยู่กับที่เมื่อแลเห็นภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้ามันเป็นภาพที่จะติดหูติดตาและความทรงจำของข้าพเจ้าต่อไปชั่วกัลปาวสานเพราะเหนือชะง่อนผาที่ยื่นออกไปเหนือเหวลึกตรงนั้นไอ้เกและไอ้เกกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดอย่างบ้าเลือดและอย่างไม่คิดแก่ชีวิตเสียงกระทบของเขาต่อเขาก้องไปในอากาศระคนปนไปกับเสียงฟืดฟาดและเสียงร้องดังสนั่นหวั่นไหวชั่วขณะหนึ่งไอ้เกเขาทู่ทำทีเหมือนจะเสียท่าถูกไอ้เกเขาแหลมตวงเข้าซอกไหลเต็มรักและรุนแรงใกล้ปากเหวเข้าไปแต่ในชั่วขณะต่อมาไอ้เกเขาแหลมก็กลับเสียท่าถูกงัดกระเด็นถอยกรูดไปไม่มีภาพการต่อสู้ใดๆจะมหัศจรรย์เหมือนการต่อสู้ระหว่างกระทิงคู่นั้นไอ้เกและไอ้เกซึ่งครั้งหนึ่งเคยรักกันอย่างไม่มีวันจะแยกออกเพียงแต่จะมืดหน้าตามัวไปเพราะเลือดแห่งความพยาบาทและอาฆาตเข้าตาจนจำกันไม่ได้ฉะนั้น ทันใดที่ได้รับบาดเจ็บอย่างเหลือวิสัยก็หันเข้าทำลายซึ่งกันและกันไม่ต่างกับสันดานและธรรมชาติของสัตว์ป่าทั่วไปข้าพเจ้าจับตาจ้องดูด้วยหัวใจสั่นความคิดที่จะซ้ำเติมด้วยกระสุนนัดต่อไปให้ถึงอวสานของมันไม่เหลืออยู่ในสมองอีกต่อไปมันผลัดกันรับผลัดกันรุกอยู่อีกไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงจนกระทั่งอ่อนกำลังลงเพราะโลหิตที่ออกมามากทั้งคู่ ขณะที่ข้าพเจ้าคิดว่าการต่อสู้คงจะลงเอยด้วยการราข้อกันไปอยู่นั่นเองไอ้เขาแหลมก็เสยเข้าซอกคออีกครั้งรุนหลังไอ้เขาทู่ไปจนติดปลายชานผาต่อมาพริบตาเดียวทั้งสองตัวก็ตกลงลับตาไปในหุบเขาข้างล่างได้ยินเสียงดังสนั่นเมื่อร่างของมันกระทบกับแง่หินต่อมาป่าทั้งป่าเขาทั้งเขาและเหวทั้งเหวก็เงียบสงัดปราศจากเสียงใดๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นขณะนั้นเองเสียงเพลงก็แว่วตามลมมาแต่ไกลโอดครวญหวนให้เหมือนชีวิตของผู้ร้องกำลังจะขาดออกจากร่างยิ่งฟังข้าพเจ้ายิ่งขนลุกเกลียวโดยไม่สามารถจะหาเหตุผลได้ข้าพเจ้านึกถึงความโศกเศร้าเสียใจที่ปรากฏอยู่บนดวงหน้าของกะเหรี่ยงสาวผู้ขับเกวียนคนนั้นเมื่อเช้าข้าพเจ้านึกถึงพระธุดงค์องค์นั้นนึกถึงเรื่องราวที่ท่านเล่าคำทำนายที่ท่านเตือนนึกถึงอะไรต่ออะไรและร้อยโทชาตรีแล้วก็ถอนใจทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามพรหมลิขิตและวิถีของชีวิตทั้งนั้น ถ้าวิญญาณเป็นของมีชีวิตถ้าการกลับชาติเกิดเป็นไปได้และถ้าเรื่องราวของพระธุดงค์มิใช่เทพนิยายข้าพเจ้าภาวนาและหวังว่าชายหนุ่มสองคนนั้นกับกะเหรี่ยงสาวลูกหัวหน้าบ้านคงจะพบกันอีกในชาติหน้าซึ่งไม่มีข้าพเจ้าและผู้รักการทำลายชีวิตสิงสาราสัตว์ทั้งหลายอยู่ร่วม ด้วยด้วยด้วย